ไปเซเว่นมาก็ได้นี่แหละพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮาสองถุงนะคะ สองถุง ถั่วดำ ถั่วดำเอาไว้ต้มใส่น้ำกะทิ ใส่กะทิกินแซ่บๆ ได้ข้าวผัดนำ ข้าวผัดเซเว่นนั่น อันนี้หยังเนาะ ข้าวผัดหมูนะคะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นผัดกะเพราแล้ววะนะ นี่ก็แฮมเบอร์เกอร์เพิ่นบอกพี่น้องนะ ลูกอมขาดบ่ได้ของลาว อ่ะ ไปพี่น้อง ได้แนวนี้ละ ส่ำนี้แหละ ไปเซเว่น ไปธุระทางนอกก็ไปเซเว่น ได้อุปกรณ์ซ่อมนะ อุปกรณ์ซ่อมมันนั่นละ ยา ข้าวเจ้าถุงนึง สาวเดือนก็สิหม่าข้าวก่อนนะ หม่าข้าวก่อนพี่น้อง ผ้าแพรก็เอาไปนำเด้ โอ้ย หม่าข้าว หม่าน้ำ หม่าข้าว หม่าน้ำก่อน หม่าข้าว หม่าน้ำ หนึ่งแดง หม่าเบิดเลยกิโลนึง น้ำหง เช็ดน้ำตลอดเลยหม่อง นี่ครัว ขออนุญาตเช็ดน้ำแป๊บนึงเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดน้ำแฮงหลายเนาะ น้ำกระเด็นกระดอนไปเบิดละ เรียบร้อยทุกคน หม่าข้าวหม่าน้ำเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวค่อยล้างพี่น้อง เซาเมื่อยก่อน เซาเมื่อยก่อน นี่ได้ถุงขยะมาพร้อมตัวนี้ ฟองน้ำ ล้างถ้วยล้างชามนะคะ ไปข้างนอกก็ได้ จ้า สวัสดีจ้า